สวัสดีครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 12 สิ่งที่จะทำให้คุณรู้จักแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นแบบทะลุปรุโปร่งนะครับ เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมกับคนอื่น เราก็มักจะมองหาแล้วก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยบอกลักษณะนิสัย หรือว่าความคิดที่แท้จริงของพวกเขา คำพูดของคนเรานั้นอาจที่จะปรับแต่งได้ไม่ยากนะครับ และบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ แต่ว่าพฤติกรรมและก็การแสดงออกที่ละเอียดอ่อน สามารถบอกได้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับค่านิยม ความตั้งใจแล้วก็สภาวะทางอารมณ์ของคนเราได้นะครับ EP นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับสัญญาณ 12 อย่างที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจแก่นแท้ของผู้คนรอบตัวเราได้ดีขึ้น ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับคนได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความหมายมากขึ้น เรามาคุยกันว่าบางอย่างนอกเหนือจากคำพูด จะสามารถเปิดเผยบุคลิก และก็นิสัยที่ซับซ้อนของผู้คนได้อย่างไรนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำนะครับ ทางช่องก็ได้จัดทำเอาไว้ให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตา ถ้าต้องการก็สามารถที่จะแจ้งขอรับได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 12 สิ่งที่จะทำให้คุณรู้จักและเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นอย่างทะลุปรุโปร่งมีอะไรบ้างนะครับ ข้อ 1 โซเชียลมีเดีย สิ่งนี้สามารถบอกได้เกือบทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่ใช้มันนะครับ ตั้งแต่อาชีพการงานไปจนถึงสิ่งที่ชอบ ไม่ชอบ บางครั้งมันจะบอกเราว่าพวกเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรได้อีกด้วยนะครับ โปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียนั้น มันเป็นผืนผ้าใบสมัยใหม่ที่คนแต่ละคนใช้วาดภาพชีวิตของตัวเองลงไปนะครับ มันเปิดเผยแก่คนอื่นได้มากมายตั้งแต่เรื่องง่ายๆ ไปจนถึงรายละเอียดที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการเดินทางของชีวิต ค่านิยมที่พวกเขายึดถือ และแรงบันดาลใจในชีวิตของพวกเขา ตั้งแต่เหตุการณ์สำคัญทางอาชีพที่พวกเขาชื่นชมยินดี ไปจนถึงช่วงเวลาส่วนตัวที่พวกเขามีความสุขและก็ทนุถนอมมัน ทุกโพสต์ ทุกการกดไลค์ ทุกความคิดเห็นจะสะท้อนถึงตัวตนของพวกเขา เนื้อหาประเภทที่พวกเขาเข้าไปมีส่วนร่วม สามารถแสดงให้เห็นถึงความชอบความหลงใหลของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความใส่ใจต่อความยุติธรรมทางสังคม ความรักในศิลปะการทำอาหาร ความชอบในการท่องเที่ยว หรือว่าความกระตือรือร้นทางเทคโนโลยีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่พวกเขาเกี่ยวข้องในโลกออนไลน์ จะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสื่อสาร สนับสนุน แล้วก็เชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างไร มันสะท้อนถึงการวางตัว แล้วก็ระดับความเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนอื่นของพวกเขา นอกจากนี้โซเชียลมีเดียบางครั้งก็สามารถที่จะบอกลึกลงไปถึงอดีตของคนได้ไม่ยากนะครับ มันให้ความชัดเจนเกี่ยวกับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ในยุคดิจิทัลที่ผู้คนเต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลของตัวเอง การทำความเข้าใจการปรากฏตัวบนโลกโซเชียลของใครบางคน จะให้ข้อมูลที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับวิธีคิดและวิธีทำของพวกเขา และเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาได้ดีอีกด้วยนะครับ พฤติกรรมต่างๆที่คนเราทำไว้ในโลกออนไลน์มักจะสะท้อนถึงความโน้มเอียงและความเชื่อที่ลึกซึ้งที่สุดของพวกเขา และคนที่รู้วิธีอ่านปะติดปะต่อแล้วก็ตีความมันก็จะรู้เกี่ยวกับคนคนนั้นอย่างทะลุปรุโปร่งมากขึ้นนะครับ ข้อ 2 ความสามารถในการยอมรับความผิดพลาด คนประเภทนี้หายาก แต่ถ้าใครทำได้ นั่นก็คือคนที่เข้าใจชีวิตและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ความสามารถในการรับรู้แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นคุณลักษณะที่หาได้ยาก แต่ว่าทรงคุณค่า ที่มันบ่งบอกถึงความฉลาดทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง และวุฒิภาวะที่สูงอย่างน่ายกย่อง คนที่พร้อมจะยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง จะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงต่อการเติบโตของตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นภาพลวงตาที่ไม่มีอยู่จริง และความเข้มแข็งที่แท้จริง อยู่ที่ความกล้าที่จะยอมรับเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด การรู้และเข้าใจตัวเองในเรื่องนี้จะสร้างสภาพแวดล้อมของความไว้วางใจและความเคารพ เพราะว่าคนประเภทนี้ไม่กลัวที่จะแสดงความอ่อนแอออกมา การเปิดกว้างเพื่อที่จะรับคำแนะนำและความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง ทำให้พวกเขาแตกต่างในฐานะผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นมีทัศนคติที่คล้ายกัน คุณสมบัตินี้บ่งบอกถึงความเป็นคนที่ไม่เพียงแต่มีความคิดใคร่ครวญอย่างรอบคอบเท่านั้น แต่ว่ายังมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ สามารถรับมือกับความท้าทายของชีวิตด้วยความสง่างามและสติปัญญา การยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่มีค่ามากกว่าเป็นความล้มเหลวที่น่าอับอายนะครับ มันสะท้อนถึงบุคลิกที่รอบรู้และเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนที่มีทั้งความเข้าใจชีวิตและคิดการไกล ข้อ 3 การนินทา คำพูดของพวกเขาสามารถบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ทางความคิดของพวกเขาได้จริงๆ ธรรมชาติในการนินทาในคนคนหนึ่ง เผยให้เห็นความลึกและคุณภาพของอุปนิสัยของพวกเขา การนินทาอาจจะเป็นดาบสองคม มันสามารถที่จะรวบรวมผู้คนให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็สร้างความแตกแยกได้ คนที่ชอบนินทาว่าร้ายมักจะทำเพื่อปกปิดความไม่มั่นคงในจิตใจของตัวเอง หรือเพื่อให้รู้สึกเหนือกว่าคนอื่น โดยการดูถูกดูหมิ่นคนอื่น พฤติกรรมนี้สามารถบอกถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจและการรู้เข้าใจในตัวเอง มันสะท้อนถึงโลกภายในที่มีปัญหาของคนคนนั้น ในทางกลับกัน การแบ่งปันความยินดี ชื่นชมเรื่องราวเชิงบวก หรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์จริงๆเกี่ยวกับคนอื่น สามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นและความเข้าใจ มันบอกถึงนิสัยที่รอบคอบและก็มีน้ำใจ การเลือกเรื่องที่จะพูดและใช้น้ำเสียงที่ไม่บ่งบอกถึงการนินทา จะบอกเราถึงคุณค่าและความฉลาดทางอารมณ์ของคนแต่ละคนได้ การฟังคำพูดของคนอื่นทำให้เราสามารถแยกแยะระดับความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจโลกและความซื่อสัตย์ของพวกเขาได้ ท้ายที่สุดแล้ววิธีการที่แต่ละคนมีส่วนร่วมในการนินทา มันสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง และเข็มทิศทางศีลธรรมของพวกเขาเองได้ มันเหมือนกับเป็นการเปิดหน้าต่างให้มองเห็นลักษณะนิสัยที่แท้จริงของพวกเขานะครับ ข้อ 4 วิธีการที่พวกเขาปฏิบัติต่อพนักงานบริการ พนักงานเสิร์ฟ หรือคนที่ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรแก่พวกเขาโดยตรงได้ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่หยาบคายและไร้มารยาทหากใครสักคนปฏิบัติต่อคนประเภทที่ว่านั้นไม่ดี วิธีที่คนปฏิบัติต่อพนักงานบริการ เป็นตัวบ่งชี้อย่างลึกซึ้งถึงลักษณะนิสัยที่แท้จริง และบอกถึงการเคารพต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ความเมตตาและความเคารพต่อพนักงานบริการหรือว่าพนักงานเสิร์ฟ สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของคนคนนั้น และการยอมรับในศักดิ์ศรีของทุกคน โดยไม่ขึ้นอยู่กับบทบาทหรือว่าสถานะของพวกเขา การปฏิบัติต่อพนักงานบริการอย่างไม่ดี มักจะเผยให้เห็นความรู้สึกของการถือสิทธิ์เหนือคนอื่น และการขาดความเห็นอกเห็นใจ แสดงให้เห็นถึงการไม่สามารถชื่นชมการทำงานหนัก และเคารพในหน้าที่ของคนอื่นได้นะครับ ในทางกลับกันคนที่แสดงความขอบคุณและให้เกียรติต่อพนักงานเสิร์ฟและพนักงานบริการทั่วไป ก็แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติที่มีพื้นฐานจิตใจดี และมีความเห็นอกเห็นใจ พฤติกรรมนี้บ่งบอกว่าพวกเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างไร มีค่านิยมแบบไหน และบอกความฉลาดทางอารมณ์ของพวกเขาได้มากมาย มันบอกถึงความสามารถของคนคนนั้นในการมองข้ามลำดับชั้นทางสังคม และเห็นคุณค่าของผู้คนในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่แค่บริการที่พวกเขามอบให้เท่านั้น การสังเกตสิ่งที่ใครสักคนทำต่อคนอื่นในลักษณะนี้ สามารถบอกได้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณลักษณะของคนแต่ละคน โดยเผยให้เห็นว่าพวกเขาให้ความเคารพและก็เห็นคุณค่าของคนทุกคนอย่างแท้จริง โดยไม่สนใจถึงตำแหน่งในชีวิตของคนเหล่านั้นนะครับ ข้อ 5 การเคลื่อนไหวของดวงตาสามารถบอกได้เกือบทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ทั้งความตั้งใจ ความกระตือรือร้น ความมั่นคง ความสนใจ ดวงตาเป็นหน้าต่างของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง มันเป็นช่องทางตรงสู่โลกภายในของคนแต่ละคน การเคลื่อนไหวของดวงตาสามารถที่จะสื่อสารได้มากมายเกี่ยวกับความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของใครบางคน การกล้าสบตาโดยตรงมักจะสื่อถึงความมั่นใจ ความซื่อสัตย์ และการยอมรับ มันบ่งบอกว่าคนคนนั้นมีความเปิดเผยและจริงใจ ในทางกลับกันการหลีกเลี่ยงการสบตาอาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่สบายใจ ความเขินอาย การซุกซ่อนอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การหลอกลวง การเคลื่อนไหวของดวงตาอย่างรวดเร็วหรือว่าล็อกแลกก็อาจจะสะท้อนถึงความวิตกกังวลหรือว่าการไม่ตั้งใจฟังและไม่คิดตาม ในขณะที่การมองอย่างมั่นคงและให้ความสนใจ สามารถบ่งบอกถึงความสงบและการควบคุมตัวเองได้ ด้วยการให้ความสนใจกับสัญญาณที่ละเอียดอ่อนผ่านสายตา เราก็สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกและความตั้งใจที่แท้จริงของคนคนหนึ่งได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ความสามารถในการอ่านการเคลื่อนไหวของดวงตาจะช่วยเพิ่มทักษะความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนได้อย่างดี ช่วยให้เราเชื่อมโยงได้อย่างแท้จริงมากขึ้น และตอบสนองต่ออารมณ์ของคนอื่นได้อย่างเหมาะสม ข้อที่ 6 ที่จะทำให้เรารู้และเข้าใจคนอื่นได้ก็คือการพูดคุยในที่สาธารณะ หากพวกเขาดูหมิ่นคนอื่นในที่สาธารณะอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าพวกเขามีความนับถือตัวเองต่ำ การพูดคุยในที่สาธารณะเป็นช่องทางที่ทรงพลังในการมองความภาคภูมิใจในตัวเอง และความซื่อสัตย์ของคนแต่ละคน คนที่หมิ่นประมาทหรือว่าดูถูกคนอื่นในที่สาธารณะ มักจะเปิดเผยความไม่มั่นคงในจิตใจของตัวเอง และบอกว่าพวกเขารู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองต่ำ ด้วยการทำให้คนอื่นต่ำลง พวกเขาพยายามที่จะยกระดับตัวเองขึ้น โดยปกปิดการต่อสู้ภายในด้วยฉากหน้าที่แสดงความเหนือกว่าคนอื่น พฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ว่ายังทำลายความไว้วางใจและความเคารพอีกด้วย ในทางตรงกันข้าม คนที่พูดเชิงบวกเกี่ยวกับคนอื่นในที่สาธารณะ จะแสดงความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเองสูง พวกเขาเข้าใจว่าการยกระดับจิตใจคนอื่น ไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวเองนั้นลดลง แต่เป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือ และสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ คำพูดในที่สาธารณะที่สร้างสรรค์จะสะท้อนถึงความสามารถของคนในการใช้ชีวิตกับคนอื่นในสังคม ด้วยความสง่างามและความซื่อสัตย์ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะยกคนอื่นขึ้นมา แทนที่จะทำลายหรือว่ากดพวกเขาให้ต่ำลง การสังเกตวิธีที่ใครบางคนพูดถึงคนอื่นในที่สาธารณะ จะบอกเราเกี่ยวกับความจริงที่มีค่าเกี่ยวกับคุณลักษณะของพวกเขา โดยมันจะย้ำถึงการรับรู้ตัวเองของพวกเขาและค่านิยมที่พวกเขายึดถือ ข้อ 7 ท่าทางที่พวกเขาแสดงออก วิธีนั่ง วิธียืน วิธีเดิน ทุกช่วงเวลาคือการพูดด้วยตัวมันเอง ท่าทางที่คนแต่ละคนแสดงออก เป็นตัวสื่อสารที่เงียบแต่ทรงพลัง บอกถึงความมั่นใจ อารมณ์ และทัศนคติโดยรวมของแต่ละคน การที่คนคนหนึ่งเคลื่อนตัวไม่ว่าจะนั่ง ยืนหรือเดิน มันสามารถที่จะเปิดเผยความจริงภายใน และการที่พวกเขารับรู้ตัวเองได้ ท่าทางตัวตั้งตรงผายไหล่ไปข้างหลัง มักจะแสดงถึงความมั่นใจและความเปิดเผย บอกว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่ปิดตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง ในทางกลับกันการทำไหล่ลู่หรือว่าค้อมลง แล้วก็การจ้องมองต่ำ หลบสายตา มันสามารถบอกถึงความรู้สึกไม่มั่นคง ความเหนื่อยล้า หรือว่าความรู้สึกไม่สนใจใยดี วิธีที่คนคนหนึ่งเดิน ไม่ว่าจะก้าวย่างอย่างมีจุดหมาย หรือว่าก้าวย่างไปอย่างลังเล มันสามารถที่จะสะท้อนภาพจิตใจ แล้วก็บอกระดับความมั่นใจในตัวเองของพวกเขาได้ แม้แต่การนั่งของใครบางคน ไม่ว่าจะดูผ่อนคลายหรือว่าดูตึงเครียด ก็ยังบอกถึงความรู้สึกและพฤติกรรมของพวกเขาในปัจจุบัน ท่าทางที่คนแสดงออก สื่อถึงสิ่งที่เรียกว่าอวัจนภาษาที่มักจะบอกเล่ารายละเอียดลึกๆได้มากกว่าคำพูด มันเปิดโอกาสให้เข้าถึงอารมณ์ และทัศนคติที่แท้จริงของคนคนหนึ่ง ด้วยการสังเกตสัญญาณทางกายภาพของคนแต่ละคน เราจะสามารถเข้าใจโลกภายในของพวกเขาได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นกว่าการไม่เคยสังเกต และเราจะเพิ่มความสามารถในการเข้าใจพวกเขา เชื่อมต่อและสื่อสารกับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 8 หากพวกเขาตรวจสอบรายละเอียดของสถานที่ก่อนออกเดินทาง แสดงว่าพวกเขาเป็นคนที่กระตือรือร้น ความใส่ใจในรายละเอียดอย่างเช่น การตรวจสอบทำความรู้จักกับสถานที่ก่อนที่จะเดินทางไป มันเผยให้เห็นถึงสติและความรอบคอบของคนคนนั้น นิสัยนี้สะท้อนถึงความตื่นตัวและจิตใจที่เป็นระเบียบ ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบ มันบอกถึงแนวทางการใช้ชีวิตที่รอบคอบ และคำนึงถึงหลายสิ่งหลายอย่างในภาพรวม เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรถูกลืมหรือว่ามองข้ามไป คนที่ทำแบบนี้มักจะเป็นคนที่เชื่อถือได้และถี่ถ้วนวางใจได้ พวกเขาให้ความสำคัญกับขั้นตอนและความแม่นยำ พฤติกรรมที่มีสติ บอกถึงทัศนคติเชิงรุกและความสามารถในการคิดล่วงหน้า แสดงให้เห็นถึงความตระหนักรู้ที่ได้รับการปรับปรุงอย่างดี ทั้งต่อสภาพแวดล้อมและหน้าที่ของพวกเขา ความรอบคอบถี่ถ้วนนี้มักจะถูกปรับใช้ในด้านอื่นๆของชีวิตของพวกเขาด้วย ความตื่นตัวและการใส่ใจในรายละเอียด บอกถึงความรู้และเข้าใจที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดี และแนวทางเชิงรุกในการจัดการงานและความรับผิดชอบของพวกเขา บอกเราถึงลักษณะที่พิถีพิถันและเชื่อถือได้ ข้อ 10 Playlist เพลงที่เขาฟัง สิ่งนี้สามารถแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นมีความมั่นคงทางอารมณ์มากน้อยแค่ไหน Playlist ของแต่ละคนสามารถเป็นหน้าต่างที่ให้เห็นถึงลักษณะทางอารมณ์และจิตใจของพวกเขาได้ ประเภทของเพลงที่พวกเขาเลือกไม่ว่าจะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน เศร้าโศก หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจ จะสะท้อนถึงอารมณ์ในปัจจุบันและความมั่นคงทางอารมณ์ Playlist ที่หลากหลายบ่งบอกถึงบุคลิกที่มีความสมดุลและก็ปรับตัวเข้ากับหลายสิ่งได้ ในขณะที่ธีมเพลงที่ซ้ำกันอาจจะบอกถึงรูปแบบทางอารมณ์ หรือว่าความยากลำบากที่จำเพาะเจาะจง การตั้งค่า playlist เพลงสามารถที่จะเปิดเผยกลไกในการรับมือ แหล่งที่มาของความสุขและความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ด้วยการรู้ทางเลือกด้านดนตรีของใครบางคน เราจะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความเป็นอยู่ และความมั่นคงทางอารมณ์ของพวกเขา ทำความเข้าใจว่าพวกเขาใช้ชีวิตและแสดงความรู้สึกอย่างไร ดนตรีมีผลกระทบอย่างมากต่ออารมณ์ของเรา และการเลือกดนตรีของเรามักจะสะท้อนสภาพภายในของเรา เพลย์ลิสต์ที่หลากหลายและสมดุลบ่งบอกถึงบุคคลที่มีอารมณ์หลากหลาย และเปิดรับประสบการณ์ที่แตกต่าง ในทางตรงกันข้ามเพลย์ลิสต์ที่มีอารมณ์หรือว่าธีมเดียว บอกได้ว่าคนคนนั้นจมลึกอยู่ในสภาวะทางอารมณ์ที่เฉพาะเจาะจง ดังนั้นการรู้ความชอบทางดนตรีของคนคนหนึ่ง จึงบอกมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับสุขภาพทางอารมณ์ และความสามารถในการยืดหยุ่นปรับตัวของพวกเขาได้ ข้อ 10 แวดวงเพื่อนแสดงถึงประเภทของคนที่พวกเขาต้องการใช้เวลาด้วย กลุ่มผู้คนที่ใครสักคนคบหาอยู่นั้น เป็นเครื่องบ่งชี้อย่างดีถึงความสนใจ และบุคลิกภาพของคนคนนั้น กลุ่มและจำนวนเพื่อนของคนแต่ละคนจะสะท้อนถึงความชอบทางสังคม คุณสมบัติที่พวกเขาชื่นชม และแสวงหาจากคนอื่น มิตรภาพด้านบวกที่คอยช่วยเหลือคบหากันอย่างยาวนานแน่นแฟ้นมักจะบอกถึงจิตใจที่ดีและปรับตัวได้ดีในขณะที่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและการชอบคบแบบผิวเผินมันอาจจะบ่งบอกถึงปัญหาส่วนตัวที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความหลากหลายหรือว่าความเป็นเนื้อเดียวกันของแวดวงเพื่อน ยังเผยให้เห็นการเปิดกว้างต่อมุมมองที่แตกต่างหรือว่าความชอบในความคุ้นเคย การเห็นเครือข่ายทางสังคมของใครบางคนทำให้เรารู้ข้อมูลด้านลึกเกี่ยวกับลักษณะนิสัยค่านิยมและวิธีที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคม เพื่อนที่เราเลือกมักจะสะท้อนถึงค่านิยมและความสนใจของเราเองและแวดวงสังคมของเราก็สามารถให้การสนับสนุนและก็ยืนยันได้ กลุ่มเพื่อนที่หลากหลายบอกว่าคนคนนั้นเปิดใจกว้างและชื่นชมมุมมองที่แตกต่างของคนอื่นในขณะที่กลุ่มที่มีแต่คนที่เห็นตรงกันแทบจะทุกเรื่อง ก็บ่งบอกถึงการชอบความสะดวกสบายและความมั่นคงดังนั้นธรรมชาติและคุณภาพของมิตรภาพของคนแต่ละคนจึงช่วยให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงลักษณะนิสัยและความสัมพันธ์ที่พวกเขาให้ความสำคัญในชีวิต ข้อ 12 วิธีตอบสนองในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือว่าไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าบ่งบอกถึงระดับความอดทนของพวกเขา การตอบสนองต่อความยากลำบากและความท้าทายที่ไม่คาดคิดมาก่อน มันบอกถึงลักษณะนิสัยและความยืดหยุ่นทางอารมณ์ของคนคนหนึ่งได้ดี คนที่สงบสติอารมณ์และใจเย็นภายใต้ความกดดัน จะแสดงความอดทนและทักษะในการแก้ปัญหาในระดับสูงคนที่ตื่นตระหนกหรือว่าตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่นสามารถบอกถึงความอดทนต่อความเครียดและความยากลำบากในการจัดการอารมณ์ได้น้อยลง ความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ด้วยความสง่างามและมีไหวพริบ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและการปรับตัวการตอบสนองเหล่านี้ไม่เพียงแต่เผยให้เห็นถึงความอดทนเท่านั้นแต่ว่ายังเผยให้เห็นถึงความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์และการควบคุมอารมณ์อีกด้วย มันบอกถึงความยืดหยุ่นที่แท้จริงของผู้คนในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตตัวตนที่แท้จริงของเรามักจะปรากฏออกมาเผยให้เห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา ความนิ่งและสงบสติอารมณ์ช่วยให้ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นในขณะที่ปฏิกิริยาหุนหันพลันแล่นโต้ตอบรวดเร็วและรุนแรงอาจจะทำให้เกิดปัญหาเพิ่มเติมได้การสังเกตวิธีที่คนแต่ละคนจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจะบอกข้อมูลที่มีคุณค่าเกี่ยวกับวุฒิภาวะทางอารมณ์และความสามารถในการฟื้นตัวของพวกเขาแสดงให้เห็นความสามารถในการอดทนและใจเย็นภายใต้แรงกดดัน ข้อ 12 ยิ้มซึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายของทุกคำถามไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรรอยยิ้มคือกุญแจสำคัญ รอยยิ้มคือการแสดงออกถึงความอบอุ่นและเป็นมิตรที่เป็นสากล สามารถเข้าใจได้ทุกชาติทุกภาษา มันสามารถเชื่อมช่องว่างและก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้มันสะท้อนถึงความเป็นบวกความเปิดกว้างและทัศนคติที่เป็นมิตร รอยยิ้มที่จริงใจบ่งบอกถึงความสุขและความมั่นใจ ในขณะที่การฝืนยิ้มสามารถเผยให้เห็นถึงความรู้สึกไม่สบาย หรือว่าความไม่จริงใจ ความสามารถในการยิ้มแม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทางอารมณ์ และการมองโลกในแง่ดี เรื่องที่ทำได้ง่าย ๆ นี้สามารถที่จะคลายความตึงเครียด สร้างสายสัมพันธ์ และก็ถ่ายทอดความเห็นอกเห็นใจออกไปได้ รอยยิ้มที่จริงใจมักจะทำหน้าที่เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจจิตวิญญาณที่แท้จริง และสร้างความประทับใจเชิงบวก โดยไม่ต้องคำนึงถึงนิสัยของคนคนนั้น การยิ้มเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์ และสร้างบรรยากาศเชิงบวก สื่อถึงความเปิดกว้างและความเป็นมิตรทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจและมีคุณค่า รอยยิ้มที่จริงใจสามารถทำให้วันของใครบางคนนั้นสดใสขึ้น และก็สร้างความรู้สึกอบอุ่น และวางใจได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก รอยยิ้มสามารถที่จะสื่อถึงความยืดหยุ่น และการมองโลกในแง่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนคนหนึ่งสามารถเผชิญกับความท้าทายด้วยวิธีคิดด้านบวก ดังนั้น รอยยิ้มจึงเป็นท่าทางที่ทรงพลังและเป็นสากล ที่สามารถเปิดเผยบุคลิก และสภาวะทางอารมณ์ของคนแต่ละคนได้อย่างมากมาย คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset แล้วอยากที่จะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า e-book ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF e-book ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถที่จะขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง 3 EP นะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้นะครับ จะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP เลยครับ โดยแอดไลน์ @unlimitedmindset แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข EP ที่คุณต้องการที่จะขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ผ่านทาง Line แอดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องไปพร้อมๆ กับการอ่านสคริปต์ PDF e-book ของทุกๆ EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่องนะครับ ค่าสมาชิกก็จะเป็นเดือนละ 100 บาท ก็จะลงไฟล์ PDF ให้ทุกคลิปหลังจากที่ลงวิดีโอแล้วไม่เกิน 1 วันนะครับ การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือว่าจะไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ถ้าจะให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปีก็ได้นะครับ เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF e-book ของคลิปทุกคลิป ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย 500 บาทต่อ 1 ปีนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF e-book ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ไม่เกิน 1 วันเช่นเดียวกันนะครับ สมัครสมาชิกรายปีก็ผ่านทาง Line @unlimitedmindset นะครับ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ